ฤดูการบักสังค่ะมาแล้วนะคะฤดูการบักสัง เราซื้อมาแบบอย่างนี้เลย ที่เป็นลูกอย่างนี้เลยค่ะ ที่เป็นลูกเสร็จแล้วเราต้อง ผ่าซี่ ค่ะผ่าเป็นซี่อย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วก็แกะสาธิตการแกะหน่อยค่ะขออนุญาตสาธิตการแกะ ค่ะ มันจะยากนิดนึง ไม่ใช่จะได้กินง่ายๆแล้วเราจะแพ็คใส่ช่องฟิตในตู้เย็นเพราะว่าในฟรีซตู้เย็นเพราะว่า ในครัวจะมีตู้เย็นราว3ตู้ใหญ่ๆเพราะฉะนั้นโอเคค่ะทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็ เก็บใส่ถุงเล็กเหมือนหวานเย็นน้อยค่ะแพ็คใส่ในช่องฟิตไว้ นะคะเป็นฤดูกาลสามารถ ทำกินได้ตลอดทั้งปีอันนี้ของปีที่แล้วค่ะ ของปีที่ผ่านมาในตู้เย็นเรานะคะนี่เลยค่ะเสร็จแล้วพอเวลาเราจะตำอะไรหรือว่าใส่แกง ต้มนั่นนี่เพื่อให้มีรสเปรี้ยวแล้วก็หอมด้วย เพราะ สังจะหอมนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะนำบักสังมาแกะละลายน้ำทำให้นิ่มลงหรือใส่เข้าไปในต้มที่กำลังเดือดๆอยู่ได้ทั้งหอมทั้งเปรี้ยวอร่อยได้รสชาติลองดูนะคะ